ที่ซีเราเปิดบ่อยมากฮะ
ใช่ครับ
มากครับ
โอ้อ่ะด้านหน้าเลยฮะด้านหน้าเลย
สวัสดีด้วยครับเชิญเลยครับเชิญเลยครับ
นี่
โอ้โห
หล่อไหม ขอบคุณที่ชมผมนะครับขอบคุณครับ
ไม่ใช่แก
อ๋อสามคนครับ
เอ อ
โอเคขอโทษทีเอามาเดี๋ยวพูดคุยกันหน่อยดีกว่านะครับทั้งสามท่านมาที่ The Seed Show ที่โคราชแห่งนี้ความรู้สึกเป็นไงบ้างฮะ
สำหรับเต๋านะครับเป็นครั้งแรกเลยที่ได้มากับ Seed Show นั่นเองนะก็รู้สึกตื่นเต้นมากครับแล้วก็ชาวโคราชน่ารักมากๆเลยแล้วก็แฟนคลับที่มาจากหลายจังหวัดด้วยนะครับผมก็
ครับผม
ตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากๆเลยครับผม
นะครับไปกันต่อเลยครับ
ครับก็สำหรับต้นเองก็ได้ร่วมงานกับ Seed Show มาสักพักแล้วใช่ก็ทุกๆครั้งก็สนุกเหมือนเดิมแล้วก็แฟนๆไม่ว่าจะเป็นจังหวัดไหนก็คือน่ารักหมดเลยครับก็สนุกมากสนุกมาก
ครับ
ครับผม
ครับคชาเหรอครับผม
นะครับ
ตื่นเต้นตื่นเต้นมากครับที่มาบนเวทีแล้วมาเจอ คนที่มาดูคอนเสิร์ต Seed Show ครั้งนี้แบบเยอะมากๆทำให้ผมแบบ ขึ้นมาครั้งแรกก็พังงะเลย
ครับ
อ๋อลืมบอก ชาวโคราชน่ารักอยู่แล้วครับ
นะครับ
อ้าวถามถึงผลงานดีกว่าตอนนี้มี ผลงานอะไรกันบ้างฮะแต่ละท่าน
ครับผมของเต๋าก็มี ซีรีส์นั่นเองครับ Coffee Prince นั่นเองนะครับเพิ่ง on air ไปเมื่อวานนี้นะครับผมก็ติดตามได้นะครับวันพฤหัสศุกร์นะครับทางช่อง True 64นั่นเองครับผม
ช่วง14นะครับผม
ใช่ครับแล้วก็จะมีซิงเกิลที่2เร็วๆนี้ครับผมก็แล้วก็จะมี คอนเสิร์ตคู่กับคชานั่นเองครับผม เป็น
ชอบอะเด็ก
เป็นคอนเสิร์ตใหญ่ครับผมใช่ครับก็จะเกิดขึ้นประมาณเดือนกันยายนนี้
ครับ
ใช่
เป็น
ครับ
คุณเต๋าคุณกระชา
ครับผม
คือ
โอ้
คุณต้นเนี่ยไปยืนขวาง
ผมจะบอกคุณต้นไปยืนขวาง
คุณต้นเนี่ยไปยืนขวาง
เขาอยู่ คู่กัน
อย่า
จริงๆยืนตรงไหนก็ได้นะ
จัดให้
พอคุณเชื่อไหมพอคุณ
ต้นจัดให้
ต้นเปลี่ยนที่ข้างหน้านี่
คอแทบแตกนะฮะคนอื่นครับมีผลงานอะไรกันอีกครับฝากได้เลยครับ
แหม
ฝากเป็นผมก่อนใช่ไหม
ครับ
ก็สำหรับผมก็มีซิงเกิลเพลงที่ได้ร้องไปครับชื่อเพลงว่าเธอไม่เป็นไรแต่ฉันเป็นแล้วก็มีคอนเสิร์ตคู่เต่าครับในเดือนกันยาครับ
ของคุณต้นนะฮะ
ของต้นก็มีซิงเกิลที่2ครับเพลงจักรวาลใช่แล้วก็กำลังจะมีละครเวทีด้วยครับ
ครับผม
อ่า
เดือนสิงหาคมนี้ใช่เรื่อง Dream Girls ใช่ก็ใครอยากเห็นต้นเล่นละครเวทีเป็นเรื่องแรกเลยก็ไปดูกันได้เดือนสิงหาคม
นี่ต้องติดตามไม่ดีนะครับ
ใช่แล้วแล้วก็ยังมีมินิคอนเสิร์ตกับน้อง Stop the Star
โอ้
ใช่
เขาเป็นพี่น้องกัน
ใช่
นะครับ
ก็วันที่1กรกฎาคมนี้ที่โรงแรม inter คอนติเนนทัลก็ถ้าเกิดว่าใครอยากไปดูต้นกับสต็อปร้องเพลงด้วยกันเป็นครั้งแรกเลยก็ไปดูได้
ไปดูกันได้
ผมอยากไป
ครับ
ไปสิ
ไปสิ
ว่างเหรอ
น่าจะไปฟรีด้วยนะสองคนนี้
โอ้โห
ไม่ที่สำคัญอ่ะคุณต้องไปกันทั้งคู่เลย
นั่นแหละไปด้วยกันอ่ะไปจูงมือกันไป เออ
ครับ
อ่ะงั้นตาม
ก็ติดตามกับผลงานของพวกเขาให้ดีแล้วกันเนี่ยฮะ
ครับก็วันนี้ขอบคุณด้วยนะครับต้นเต๋าแล้วก็คชานะครับผม
ขอบคุณครับ
จาก F8 นั่นเองขอบคุณคร
ขอบคุณคัรับ
บ ขอบคุณครับ
โอ้เสียงดีกันทุกคนเลยนะครับ
โอ้โห
ศิลปินจาก True Fantasia โอ้โห
AF8 ใช่ไหม
ครับ
ตอนนี้มี